สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ออแอ่วกินเล่น ตอนนี้ออพามาดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหม มาดูบรรยากาศ ว้าว ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เนี่ย ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาหมู่บ้านของออเองนะคะเนี่ย ถนน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไร ให้พามาดูบรรยากาศเฉยๆ สวยๆ ไหมคะ ที่เห็นเป็นทิวอยู่ตรงเนี้ยนะคะ บริเวณเนี้ยเห็นไหมคะ บริเวณเนี้ย เนี่ย ที่เห็นเป็นทิวนี่คือดอยภูคานะคะ ดอยภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่านนะคะ ลมแรงๆ ลมพัดแรงๆ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือทุ่งนานะคะ ทุ่งนาติดกับถนน ที่เห็นอยู่ตรงนี้ จะให้มองย้อนไปตรงที่ตรงหน้าออจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนิน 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 ที่เห็นอยู่นี้คือดอยนะคะ ดอย ภูเขา ไหม สวยไหมคะเพื่อนๆ อยากมาเที่ยวน่านตอนหน้าฝนนะคะ มาดูบรรยากาศ รถคู่ใจ รถคันนี้เคยเอาไปตามหลวงตาตอนหลวงตาจาริกธุดงค์ด้วยนะคะ จาริกธุดงค์เมื่อปี 62 63 นี่แหละ ประมาณนี้แหละนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นดอยนะคะ ดอย ดอย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวออจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปดูอีกทีนะคะ ว่าออจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ออด้วยนะคะ หลังจากที่ออไม่ได้ทำคลิปมานานนานเนาะ ก็นานพอสมควรแล้วค่ะ ที่ออไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป เพราะว่าติดที่แม่ไม่สบายนะคะ แม่เป็งไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ อันนี้อออยู่ฟากของดอยนะคะ ดอยฟากหนึ่ง จังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่าน ในเขตอำเภอเชียงกลางเนี่ย เปรียบเสมือนอ่างกระทะ ตรงนี้เป็นดอย ดอย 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 ดอยหมดเลย มีแต่ดอยนะคะ ตรงกลางก็คือจะมีที่ว่างที่ราบอยู่นิดเดียวนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วย ขอบคุณนะคะ